เงินดิจิทัลล่าสุดมี 6 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 10,000 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม เงินดิจิทัลล่าสุดมี 6 ข้อสำคัญมากๆ ถ้าเกิดคุณมีคุณจะไม่ได้เงิน 10,000 บาท แต่ถ้า 6 ข้อนี้คุณไม่มีคุณจะได้เงิน 10,000 บาท เข้าใจกันง่ายๆเพียงเท่านี้ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่ติดตามเรื่องเงินดิจิทัลนะครับ มาเช็คกันไปพร้อมกันเลยว่าตัวคุณ จะ ได้เงิน 10,000 บาทหรือเปล่าครับ โอเค มาดูกันไปทีละข้อเลยนะครับ เริ่มที่ข้อที่ 1 คุณจะมีหรือเปล่า ถ้ามีไม่ได้เงินนะก็คือ คุณเนี่ยไม่เป็นคนไทย ไม่เป็นคนสัญชาติไทยนะครับ เป็นสัญชาติต่างชาติ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เงินดิจิทัลก็คือเป็นเงินของดิจิทัลก็คือเป็นเงินไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยถ้าไม่เป็นคนไทย ถ้าไม่เป็นสัญชาติไทย อาจถ้าเป็นต่างชาติแล้วมีสัญชาติไทยแล้วอันนี้ก็เหมือนเป็นคนไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้เป็นคนไทยเลย ไม่เป็นสัญชาติไทย เป็นสัญชาติต่างชาติอยู่ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ได้นะ ตรงนี้ก็อธิบายกันอย่างเข้าใจกันให้ชัดเจนนะครับ นี่คือข้อที่ 1 มีหรือเปล่าถ้ามีไม่ได้เงิน ต่อมาข้อที่2นะครับคืออายุต่ำกว่า 16 ปีนะครับ ในที่นี้เนี่ยต่ำกว่า 16 คำว่าต่ำกว่าในที่นี้คือไม่นับ 16 ปีนะครับ ก็คือ 15 เป็นต้นไป 15 14 13 12 เดี๋ยวผมไล่ให้เข้าใจง่ายเลย 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นะครับ จนถึงแบบเพิ่งเกิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยอายุที่ผมเขียนตรงนี้นี่คือไม่ได้หมดเลยนะ ตั้งแต่ 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นะครับ ไม่ได้ จะได้ตั้งแต่ก็คือ 16 ปีเต็มนะครับ ขึ้นไปเนี่ยจะได้ แต่ถ้าเกิดว่าอายุต่ำกว่า 16 ก็คือ 15 14 ตรงนี้ไม่ได้หมดเลยนะครับ ก็คือจะไม่ได้ คุณมีข้อนี้หรือเปล่า ถ้ามีเป็นอายุตามนี้ก็จะไม่ได้ หรือว่าบุตรหลานของคุณหรือคนที่อยู่ในบ้านของคุณนะครับ มีตามนี้หรือเปล่า ถ้ามี ไม่ได้ เนื่องด้วยนะครับ ก็ เพราะว่าเขากำหนดหลักเกณฑ์มาแบบนี้นั่นเอง ก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็คือ ไม่มีแอปเพื่อ ใช้เงินนะครับ คือ อันนี้เนี่ยต้องบอกข้อมูลล่าสุดก่อนนะครับ ข้อมูลล่าสุดก็คือ เงินดิจิทัลตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นรูปแบบนะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยหลายๆท่าน ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแอป ไม่ได้โหลดแอปมา แต่แอปเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ายังไม่มีการสรุปว่าจะเป็นแอปไหน แต่ว่ารูปแบบเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับแอปเป๋าตังแน่นอน แต่ว่าจะใช้งานง่ายนะครับ ซึ่งเป็นแอปเนี่ย เขาบอกว่านะครับ ภาครัฐเนี่ยก็ได้บอกว่าจะเป็นแอป แนวนะครับ เป็น wallet กระเป๋าคล้ายๆแอปกระเป๋าตังค์อะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าไว้ จ่ายเงินสั่งจ่ายเป็นเงินดิจิตอลได้นะครับซึ่งก็จะมีระบบที่เขาจัดการในนั้นนะครับเช่นระบบบล็อกเชนอะไรต่างๆแบบนั้นเอาเป็นว่า ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีแอปเหล่านั้นคุณไม่ได้ดาวน์โหลดแอปไม่ได้ติดตั้งแอปอะไรไว้นะครับก็จะไม่ได้เงิน 10,000 บาทตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องมีแอปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในแอปเนี่ยยังข้อนี้นะครับมันจะต้องมีมันยังมีอีกข้อหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าไม่มีแอปก็ยังสามารถใช้เงินได้อยู่นะครับโดยถ้าไม่มีแอปคุณจะต้องมีก็คือ อาจจะเป็นข้อที่4ครับก็คือ มีแบบใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ เลยก็จะใช้เงินไม่ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีทั้งแอป แล้วไม่มีทั้งบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็จะใช้เงินไม่ได้นั้นเนี่ย ก็ให้รู้เอาไว้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยต้องมีข้อใดข้อหนึ่งนะครับก็คือต้องมีแอปหรือว่า ต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่แต่ตรงนี้เรามาพูดกันถึงว่าถ้าเกิดว่าข้อไหนที่คุณเนี่ยไม่มีก็คือไม่มี ข้อนี้ก็คือไม่มีแอป ก็ใช้เงินไม่ได้ไม่สามารถได้เงิน 10,000 บาท หรือว่า4มีบัตรประชาชนรุ่นไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินได้นะครับอันนี้ก็เข้าใจกันได้ง่ายอันนี้คือข้อที่4นั่นเองครับ ต่อไปข้อสำคัญข้อต่อมาคือข้อที่5ครับ ไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้นะครับ ไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่า มีผลและสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า กำหนดรัศมีมานะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปรัศมีนะแต่ รัศมีคร่าวๆที่กำหนดเนี่ยก็คือจะเป็นกำหนด4กิโลเมตรแต่อาจจะมีการขยายแล้วก็ดูเป็นที่ๆไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่รัศมีที่ใช้เงินได้ อย่างเช่นข้ามจังหวัดเลยอะไรเงี้ยไม่ตรงตามทะเบียนบ้านอาจจะใช้ไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินก็จะใช้เงิน 10,000 บาทไม่ได้ต่อให้คุณได้เงิน ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างก็ไม่สามารถใช้ได้ก็เท่ากับไม่ได้เงิน 10,000 บาทนะครับอันนี้คือข้อที่5แล้วก็ข้อที่6ข้อที่สำคัญมากๆนะครับก็คือ ไม่ได้ใช้ภายใน6เดือนคือเงินดิจิทัลเนี่ยไม่ได้ตลอดไปนะครับได้6เดือนก็คือคาดว่าจะมีการเริ่มนะครับอันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่พูดในณเวลานี้คือเริ่มกุมภาพันธ์67นะครับก็คือนับจากกุมภาพันธ์67ก็นับไป6เดือน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ใน6เดือนนั้นก็ถูกตัดออกไปบางคนบอกว่าเรื่องใช้ง่ายนะครับก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดนะอันนี้ก็ ให้บอกให้ฟังนะเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะเก็บเอาไว้ใช้ หรือว่าหาร้านใช้ไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้ภายใน6เดือน 10,000 บาทนี้ก็เท่ากับคุณไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ย6ข้อนี้สำคัญมากๆครับ ที่อยากจะบอกกับทุกท่านว่าต้องดูให้ดีๆนะครับเช็คเลยว่าคุณเนี่ยมี6ข้อนี้หรือเปล่าถ้ามีไม่ได้เงิน 10,000 บาทนะครับแต่ผมจะสรุปให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะก่อนจะไปสรุปให้คุณได้ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวเราเล่ารายละเอียดสำคัญนะครับให้คุณทราบมันก่อนนะครับว่าจะต้องมีอะไรบ้างถึงเรียกว่าจะได้เงินตรงนี้นะครับคือการรับเงินเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารับเงินผ่าน2ช่องทาง1คือรับเงินผ่านแอปกับ2คือรับเงินผ่านบัตรประชาชนนะครับจะเป็นแอปก็ต้องเป็นแอปที่ รัฐกำหนดนะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวจะมีการกำหนดอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งว่าเป็นแอปหน้าตาแบบไหนซึ่งผมอัปเดตให้คุณฟังแน่นอนแต่ผมจะอัปเดตในช่องนี่แหละให้คุณได้รู้กันทุกคนจะได้ไปเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้ด้วยวิธีการที่จะใช้เงินวิธีการอะไรต่างๆเดี๋ยวสอนหมดนะครับแล้วก็บัตรประชาชนเนี่ย ต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับก็รับผ่าน2ช่องทางแอปกับบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ นโยบายตรงนี้ตรงนี้คือเงื่อนไข16 ปีขึ้นไปได้เงิน 10,000 บาทเป็นระบบบล็อกเชนเอื้อการชำระเงินรูปแบบใหม่นะเป็นการวางรากฐานระบบการชำระเงินแบบดิจิทัล แล้วก็ใช้ในรัศมี4 กิโลแต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนภูมิลำเนาตามต่างๆได้อีกทีหนึ่งนะครับตรงตอนใช้จริงเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ไปใน6 เดือน นะอันนี้ก็คือ นี่คือมาฝากกัน แต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องสรุปกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือหัวใจของคลิปนี้ก็คือ มี6ข้อนี้ไม่ได้เงิน 10,000 บาทคุณมีหรือเปล่านะครับ ข้อที่1คือ ไม่เป็นคนไทยไม่เป็น คนสัญชาติไทยถ้ามีไม่ได้2คืออายุต่ำกว่า16ปีคือ15 14 13 12 11 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะครับถ้าเป็นตามนี้ก็ไม่ได้ แล้วก็3ไม่มีแอปเพื่อใช้เงินนะครับก็คือต้องมีแอปเพื่อใช้เงิน แต่ข้อ3เนี่ยถ้าคุณ คือสมมุติว่าคุณมีข้อ3นะครับไม่มีแอปเพื่อใช้เงิน ไม่เป็นไรนะครับคุณจะต้องไม่มีนะครับ ข้อ4ก็คือไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อใช้เงินนะครับคือข้อ3กับข้อ4เนี่ย คือมีข้อใดข้อหนึ่งนะมีไม่มีข้อใดข้อหนึ่งได้นะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นแอป หรือบัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็ต้องมี คือสักอันหนึ่งต้องเลือกสักทางหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีแอปเพื่อใช้เงิน นะก็ต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อใช้เงินดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแอปเพื่อใช้เงิน นะข้อนี้คุณมีก็จะไม่ได้เงินแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่เพื่อใช้เงิน ถ้ามีก็จะไม่ได้เงินนะครับแล้วก็ข้อ5ถ้าไม่อยู่ในรัศมีที่ใช้เงินได้ก็ไม่สามารถใช้เงินได้ 10,000 บาทแล้วก็ข้อ6ข้อสุดท้ายไม่ได้ใช้ภายใน6เดือนก็จะถูกตัดเงินออกไปนะครับถึงแม้คุณจะผ่านเกณฑ์ทุกอย่างก็ตามดังนั้นก็ต้องใช้ให้ครบให้หมดด้วยนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันในช่วงเวลานี้นะถ้าเกิดมีความอัปเดตมีอะไรคืบหน้าชัดเจนกว่านี้อีกเนี่ยผมจะนำฝากทุกท่านก่อนขายสำหรับเงินดิจิทัลนะครับสำหรับตรงนี้ก็มาฝากกันเพียงเท่านี้ครับมีหัวข้อนี้ไม่ได้เงินไปเช็คกันแล้วคุณฟังตรงนี้แล้วมีข้อสงสัยประเด็นไหนก็มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ